เห็นทนายตั้มถูกจับแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตกลงคดีนี้ตำรวจมีการแจ้งข้อหาอะไรยังไงนะและนำมาสู่การออกหมายจับในครั้งนี้ แล้วทิศทางคดีนี้นับจากนี้ต่อไปมันจะไปในทิศทางไหน ก็ต้องถือว่าหลายคนตกใจนะฮะเมื่อทนายตั้มหรือทนายษิทรามีการถูกกองปราบจับนะฮะเมื่อช่วงประมาณช่วงเที่ยง โดยมีการเข้าจับกลุ่มที่ทางจังหวัดฉะเชิงเทราแยกที่จะไปทางอำเภอพนมไพรซึ่งก็รู้ว่าเส้นทางนี้มันจะข้ามไปชายแดนเขมรฝั่งปอยเปตนะครับ โดยกองปราบมีการนำหมายจับของศาลอาญาเข้าจับ ซึ่งในหมายจับเขาระบุข้อหาว่าฉ้อโกง ฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงินนะครับ แล้วก็นำหมายจับตัวนี้ควบคุมตัวทนายตั้มและภรรยาส่งกองปราบ และทีนี้ปัญหาที่ตามมาหลายคนงงๆว่าคดีนี้เนี่ย ทำไมถึงนำมาสู่การออกหมายจับนะครับ มันจับถูกต้องไหม แล้วทนายตั้มเขาจะแก้เกมยังไงนะฮะ ตรงนี้เรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึง เพราะว่าไหนๆเราก็อยู่ในช่องรายการกฎหมายนะครับ ว่าทิศทางไปยังไง ในเรื่องนี้ถ้าเรามามองนะฮะพี่อ้อยมีการแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้มใน 4 กระทง กระทงแรกคือหวยออนไลน์ 71 ล้าน กระทงที่ 2 นั่นก็คือเป็นการที่แนะนำให้เพื่อนนะครับ อ้างว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลเสียหายจากการมาทำธุรกรรมให้พี่อ้อย และมีการโอนเงินไป 39 ล้าน นะครับ กระทงที่ 3 นี่เป็นเงินเกี่ยวกับการซื้อรถเบนซ์ที่มีการโอนให้ไป 13 ล้าน กระทงที่ 4 เป็นการจ้างออกแบบโรงแรม 9 ล้าน ซึ่งตรงนี้ถ้ามองดูว่าหมายจับจับในข้อหาไหนแน่นะฮะมันฟอกเงินมาได้ยังไง โดยปกตินะครับข้อหาฉ้อโกงตามมาตรา 341 เราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าเป็นการหลอกลวงได้เงินไป ซึ่งก็เป็นข้อหาฉ้อโกงธรรมดา มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท แต่ทีนี้การออกหมายจับนะครับ ปกติหมายจับมันจะออกได้ต้องเข้าตามหลักปวิอาญามาตรา 66 นั่นคือกรณีมีหลักฐานตามสมควร และคดีนั้นมีโทษอาญาเกิน 3 ปี จับได้เลย แต่ในส่วนข้อหาที่บอก ถ้าต่ำกว่า 3 ปีลงมานั่นคือจะต้องมีการกระทำผิด และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี อันควรเชื่อว่าจะหลบหนีนั่นคือขับรถหนี เตรียมหนี หรือขัดหมายเรียก2ครั้ง จึงจะออกหมายจับได้ ทีนี้หมายจับตรงนี้มีการออกนะครับ โดยอ้างเหตุว่าฟอกเงิน ฟอกเงินมาจากไหนมันเข้าฟอกเงินจริงไหม ตรงนี้มาดูสักนิดนึงในส่วนของการฟอกเงินนะครับ ซึ่งพรบป้องกันการฟอกเงินมาตราปี 2542 มาตรา 5 ก็บอกกำหนดว่าความผิดมูลฐาน ที่คุณมีการได้เงินมาครอบครองใช้จ่ายเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมูลฐานนั่นถือว่าเป็นการฟอกเงินซึ่งมาตรา 60 มีโทษจำคุก1ปีถึง10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท ตรงนี้สิถึงถือว่าเกิน5ปีสามารถออกหมายจับได้เลย แล้วความผิดที่ทนายตั้มทำนะฮะ4กระทงของพี่อ้อยเข้าฟอกเงินเข้าความผิดมูลฐานเหรอ ความผิดมูลฐานเขาจะกำหนดตามมาตรา 5 ของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั่นคือ ในข้อ1จะเป็นการก็คือ มีการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชน นั่นคือเป็นความผิดมูลฐาน ส่วนอีกมาตรา 18 โทษนะฮะมาตรา 3 วงเล็บ 3 นั่นคือความผิดฉ้อโกงประชาชน จะเข้าความผิดมูลฐานแต่ถ้าเข้าวงเล็บของมาตรา 3 วงเล็บ 18 นั่นคือความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ ปกติธุระคือฉ้อโกงธรรมดาแต่ทำบ่อยๆเป็นปกติธุระจะถือว่าเป็นความผิดมูลฐานของข้อหาฟอกเงิน เมื่อมีการกระทำความผิดฉ้อโกงปกติธุระและโอนเงินไปผู้ใดที่มีการรับเงินไว้ใช้จ่ายเงินส่วนนี้นะครับตรงนี้จะถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดฐานฟอกเงินจะต้องมีความผิดตามมาตรา 5 ซึ่งมีโทษตามมาตรา 60 จำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีปรับ 10,000 ถึง 200,000 บาท ตรงนี้เข้าฟอกเงินอีกกระทงหนึ่งนะฮะนอกจากกฎหมายฉ้อโกงแล้ว2ข้อหานี้มันโยงกันยังไงที่ตำรวจสามารถไปขอหมายจับศาลอาญาเข้าตะครุบตัวได้ คำว่าปกติธุระ ตรงนี้น่าคิดว่ามันคืออะไรถ้าแปลตามความหมายนะครับก็ถือว่ามีการกระทำความผิดซ้ำๆมากกว่า1ครั้งจึงจะถือเป็นความผิด นั่นคือมีลักษณะเหมือนกับว่าโกงแล้วโกงอีกโกงเป็นกระทำบ่อยๆเป็นประจำ เหมือนหลอกพี่อ้อยครั้งหนึ่งหลอกพี่อ้อยครั้งที่2หลอกพี่อ้อยครั้งที่3หรือหลอกพี่อ้อยหลอกคนนั้นหลอกคนนี้นะฮะเป็นหลายๆคดีที่ผู้เสียหายมีการอ้างว่ามีการกระทำความผิดลักษณะอย่างนี้นี่สิ ถึงอาจจะเข้าความผิดมูลฐานว่าเป็นการฉ้อโกงซึ่งเป็นปกติธุระ มันก็ถือเป็นการเข้าไปกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเงินที่ได้มาก็มีการ ใช้จ่ายครอบครองนะฮะก็เข้าความผิดฐานฟอกเงินตรงนี้เต็มๆเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปการที่ทนายตั้มเขาจะแก้เกมในครั้งนี้บอกมันต้องไปยังไงนะฮะโอเคล่ะในส่วนของคดีเมื่อเกิดขึ้นแล้วทางทนายตั้มตอนนี้ก็คือต้องมีการดิ้นรน ที่จะขอประกันตัวการจับนะฮะในครั้งนี้มันเป็นแค่ข้อกล่าวหาเบื้องต้นที่ตำรวจเขาแจ้งดำเนินคดีควบคุมตัวเพื่อสอบสวนคนตัดสินคือศาล ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแต่ในครั้งนี้ทนายตั้มก็มีสิทธิ์ที่จะขอประกันตัวได้แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้คดีถ้ายกฟ้องก็ไม่ต้อง ติดคุก แต่ในส่วนของการขอประกันตัวศาลจะพิจารณาตามมาตรา 108 นั่นคือ 1 ความหนักเบาแห่งข้อหา 2 พฤติการแห่งการกระทำว่ามีพฤติการหลบหนีไหมพฤติการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหมอันที่ 3 ก็ถือว่าต้องดูศาลจะมองดูว่าหลักประกันเชื่อถือได้ขนาดไหน และข้อ 4 ศาลจะดูว่าพนักงานสอบสวนและอัยการคัดค้านไหม ซึ่งตรงนี้ถ้ามองตามมาตรา 108 บอกให้ทนายตั้มซวยละ นะเพราะว่าพฤติการไงพฤติการบอกตำรวจมีการเข้าจับกลุ่มขณะเดินทางไปฉะเชิงเทราและเลี้ยวขวานะฮะคำว่าเลี้ยวขวานี่มันไปทางที่จะออกเส้นปอยเปตซึ่งจะออกฝั่งชายแดนเขมรอันลือชื่อต้องบอกว่าลือชื่อหนีกันบ่อยครับโซนนี้ ตรงนี้ก็ถือว่าศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้ซึ่งทนายตั้มอาจยื่นประกันในชั้นสอบสวนถ้าศาลไม่ให้ตำรวจคัดค้านพนักงานอัยการคัดค้านก็ต้องรอสอบสวนเสร็จนะฮะส่งเรื่องฟ้องไปที่ศาลลองยื่นอีกรอบนึงนะแต่ถ้ามีพฤติการหลบหนีศาลอาจจะสั่งว่าเกรงหลบหนีตรงนี้โอ้เป็นไม้ตายศาลเลยการจะไม่ให้ประกันตัวคือบอกเกรงว่าจะหลบหนีโอ้ไม่ได้เลยถ้าสั่งว่าหลักประกันน้อยเราเพิ่มได้ถ้าพนักงานสอบสวนคัดค้านตำรวจพอส่งฟ้องเขาก็ไม่คัดค้านมันก็ประกันได้เหตุแห่งการคัดค้านมันหมดไง แต่เรื่องว่าเกรงว่าหลบหนีเนี่ยโอ้ไม่ได้ผมเจอมาศาลไม่ให้ประกันอย่างเดียวเลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าทนายตั้มเนี่ยเสี่ยง แต่ก็แปลกนะฮะสายสืบเขาสะกดรอยเฝ้าอยู่ตั้งนานก็บอกว่าทนายตั้มมีเส้นมีสายอยู่ในกองปราบบอกว่าข่าวรั่วหมายจับบอกเฮ้ยแล้วหมายจับแล้วทำไมไม่บอกว่าการที่สายสืบเขาไปฝังตัวอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ยเขาเตรียมจะจับอยู่แล้วนะตรงนี้แสดงว่ารู้จักไม่จริงนะฮะไม่ได้มีพรรคพวกอยู่ในกองปราบเลย กองปราบก็แปลกนะฮะตั้งแต่เช้าบอกเห็นทนายตั้มขับรถมาบอกไม่จับ ปล่อยให้ไปเรื่อยๆออกจากบ้านไปถ้าไปจับทนายตั้มอยู่บ้านถือว่าไม่มีพฤติการหลบหนีการยื่นขอประกันตัวง่ายอันนี้ออกมาเป็น100 กิโลจนเลี้ยวขวาจะออกพนมไพรไปตะคุบบอกเฮ้ยเส้นนั้นมันไปปอยเปตอย่างเดียวเลย นะครับตรงนี้พอจับได้ในเส้นทางนั้นซวยเลย ทนายตั้มอาจจะไม่ได้ประกันตัวตลอดระยะเวลาการต่อสู้ก็เกิดขึ้นได้นั่นคือจะต้องไปสู้ให้หลุดไปคุยกับพี่อ้อยให้ถอนฟ้องเราสู้ข้อหาฟอกเงินว่าไม่ได้เป็นปกติธุระให้ยกฟ้องเส้นทางนี้ถือว่ายากเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าในส่วนของทนายตั้มถ้าสามารถแก้เกมตรงนี้ได้ประกันตัวได้เป็นเบื้องต้นออกไปตรงนี้ก็ถือว่าจะมีอิสรภาพเป็นเบื้องต้นถูกผิดยังไงเดี๋ยวเราต้องไปวัดดวงกันที่ศาลอีกครั้งหนึ่งชั้นนี้เป็นเพียงจับเพื่อนำไปสอบสวนส่งฟ้องนะครับ